เยอะ แต่ถ้าใครยังไม่นอน ก็ไปหาเปิดหนังหนังเปิดอะไรดูนะครับ ดูผมไร้สาระ
ไอ้เหี้ยไล่แขกเฉย
<laughs>
นี่
วันนี้มาดูแป๊บเดียวอ๋อไอเกมยา
โอ้ย
สมน้ำหน้าไอ้สัส
เรียบร้อย
เอาวิโก้วิโก้
ไหนวะอ๋อต้องข้างข้างหน้า
วิโก้วิโก้
ว้าว
เจอละ เฉินเฉิน
เอ้าไอ้เกมทำสเตลแตก
อ้าว
อ้าวเฮียอุ้ยเฮียเจ๋วว่ะ
วิโก้แดงอะเพื่อน
ปอบกูขอ
อ้าว เกมเหลือมึงกับกูแล้ว
ปอบ
มันมีสองคันดิ
อุ้ยสวย
เอ้ยมันขึ้นได้สี่คนมา
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่เกม
เอาสองคันเหรอ
ไหนไหน
ไปปอไปคันนี้ไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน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 ใช่อ่ะ
เออ
ทางออกอยู่ไหนวะ
โคตรเหี้ยอะไรกูว่าไม่ใช่แล้วล่ะเบียร์
มึงเข้าไปอีกมึงเข้าไปอีกกูเอาหลบไม่ใช่รถอยู่ข้างในกูจะเอาหลบให้มึงไอ้เชี่ยเอ้ย มึงนี่มันมนุษย์โอ้โหขึ้นกับ
โคตรเพี้ยน
ไปไป
กูเฉยกูบอกว่าวีโก้
ไป
ไอ้เวน เอาอะไรกูคันนี้ไปเหรอ กูไปด้วย
เอาเหรอ ว้า
เฮ้ยไปก่อนไปก่อนเกมตำรวจเยอะตำรวจเยอะไปก่อน
เลยขึ้นเลย
เลยเหรอ
ไม่เชื่อใจกูอ่ะเดี๋ยวกูยิงตายห่าหมดแล้วพวกเชี่ยเนี่ยอยู่ไหน
เอา ใจเย็นดิไป
ไปรถไปไป
เย็ดโดโคตรเซียนนะครับ หลบใต้สะพานหัวฉลาด
เมืองนี้มันเมืองของกูเบียร์
เย็ดเคเกมขวาขวา
รถ ไม่ต้องรีบเสร็จไม่มีอะไรทำ
นั่นแหละ เอาเรียบร้อยอันนี้แหละหายแน่ แต่ตรงนี้ก็พอแล้วเนาะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เหี้ยถัง โอ้ย
เอ้ยเป็นอะไรกับรถกูเนี่ยไอ้พวกเวรเนอะ
เฮ้ยความเร็วเราไม่เท่าเขาว่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วมันอยู่ที่ฝีมือ
เยโด
เนี่ยน้องน้องถามขายเนื้อขีดละเท่าไหร่
ขีดละพันสองครับ
ติดต่อเบียร์เลยครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เอาเหี้ยอะไรไปขายครับขายหาไม่ได้เลยสัตว์
<laughs>
มึงมีราคากันเองเปล่า
ไม่มี
ขูดจัดเลย
กันเองอ่ะ
มึงอะขูดกู
ได้ กันเองอะได้ราคาถูกก็จริงเว้ยแต่โดนหักไปเยอะอยู่อ่ะ
อ๋อ
เออ
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ย เรามาหาเอเจนต์เหรอเนี่ย
เอ้ย
ไอ้สัส
นี่ไงกูนี่ไงบินอยู่เนี่ย
ปกติปกติเป็นเรานะ คิดว่าตีกันข้างถนนเหรอ
ส่งเอชัวร์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอ มึง
เอ้า
ทรงเอเหรอ
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว
แม็ก
เอ้ยมันให้สแกน
อะไร access card
อะไรอะเบียร์
search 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 กูหาอยู่ ไป หนีตำรวจอีกแล้ว
หลังนู้นมีหอ
ไปเร็ว เพื่อนๆ กูไม่ได้ใส่ยางไงกระสุนมาด้วยนะเนี่ย
<laughs> รอแป๊บหนึ่งนะนรงศักดิ์
ได้
ไม่นาน
แป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ดูสิเขาวิ่งผ่านเรากันไปแล้วอะฟิวไปนู่นแล้วเว้ยดูดิวนโห
เคยดูเปล่าที่เป็น เอ็กซ์ สอง อะขับรถบนทางรถไฟ
เคยดูแต่มดเอ็ก
อืมเคยดูตัวอย่าง X
ไปดู มันให้มาตึกวิจัยเว้ยเบียร์
อ๋อ
ไอ้ไฮที่มันไอ้ห้าที่มันยาก
เออมาบ้านเลขที่ห้าสิบห้าครับ
ๆ
จัด
โคตรเหี้ย
ฝ่ายยาม
จัดเป็นระเบียบด้วย
โอ้โหแต่รถมึงไม่น่าไประเบียบ
เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะให้มืออาชีพเขาทำไป
ไปดิ
ยิงเลยอ้าว
เอ้า
เจ็บแม่สวยแล้วกูบูได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
เออเราลองตักเตรียมตัว
เพน
เกมขึ้นมาเกมขึ้นมา
เอาเป่ามายัง
ป่ามาแล้ว
เอาทางไหนวะทางเดิมเหรอ
ทางเดิมทางเดิม
กำลังเคลียร์ให้กำลังเคลียร์ข้างหน้าให้
แล้วก็ขับรถ
ยิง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 ลงยิงยิงไปไป
เหี้ยแล้วรถอ่ะ
ตายหมดแล้ว
เริ่มก่อน
นี่ไงเนี่ยยิงฮอยิงฮอเราต้องยิงฮอ
มีขึ้นเสียงนี้ปะอยากสอยแม่งเฮ้ยแตกแล้วแตกสอง
เออสกัดฮอไว้สกัดฮอ
แล้วทำไมเครื่องบินมันมาอัดกันอยู่ข้างบนวะน่ะ
เออ
อุ้ยเออ
อ้าว
ไอ้บีเนี่ย
เฟลเหรอ
เอ้าเบียร์เป็นไรอ่ะ
กูแตก
เรียบร้อยระเบิด
เอ้าเป็นที่อะไรตายอ่ะ
กูเอง
กูโดนยิงตายกูอยู่ไกลเกินจากถนนเกินไปกูเรียกรถไม่ได้
เบียร์เพื่อน คันนี้ คันนี้
คันนี้ครับ
คันนี้
มึงขับวนๆแถวนี้ก่อนรถกูกำลังมา
ไหนอะรถอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมา
เดี๋ยว
ตรงไปตามทางไป
มึงบอกให้วนอยู่แถวนี้ก่อน
ฮะ
และตามทางไป
ตำรวจยังกับฝูงเลยตำรวจเป็นฝูงให้วนแถวนี้
ข้างหน้าข้างหน้า เนินดอมดอมมาจอดไว้ให้
อ๋อนี่ไง
อุ้ยเหี้ยจะตาย
ไปกูหมอบอยู่
กูกันอยู่กู cover อยู่
อุ้ยเหี้ยหมดหลอดอะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ได้ปะได้ปะได้ปะแล้ว
แล้วมันพุ่งที่อะไรมาเนี่ยวะเนี่ย
นั่นน่ะดิอุ้ยยางแตก
อุ้ยยางแตก
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูจะมาสมจริงอะไรตอนนี้เนี่ย
คือ
สมจริง
โอ้โหเสา
เกมเออเวลากูถามจริงมึงขับเป็นไหม
มึงเออมัน
มึงขับเป็นไหมมึงไหวไหม
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เบียร์
เอาเชี่ยเอ้ยกูดูไปได้
อันนี้ก็เออ
<laughs> ล้อไหนยางแตกก็โทษ
โอ้แตก มีล้อหน้า
ล้อเล่น
ทั้งสอง
ล้อเล่นนะ
อะไรเบียร์
เออไปแล้ว ยางกูไปแล้ว
เฮ้ยเห็นไอ้เบียร์แล้ว
กูขับแต่แม็กเพียวๆแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคลียร์ฮอมาเกมเคลียร์ฮอดิ
เกมบินขึ้นสูงนี้
เนี่ย
บินไปใกล้มัน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าฮออ๋ออยู่บน
เออโอ้โหโหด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  อุ้ยเลี้ยวไม่ได้ ชิบหายแล้วรถดิฟกู
มันขึ้นทางนี้
อ่า อ่า
ตกแล้ว
อันหนึ่งเพื่อนหนึ่งนะเพื่อน
เรามันหัวจะตก
นั่นแหละมุดรูไป ตกแล้วเดี๋ยวเราตำรวจก่อน
โดย เชี่ยรถยางแตกเลย
เอ้าไอเกมไม่ดูทางอีกแล้ว เออเกมเราลงกันสอยแม่งเลย
ซ่อมได้ปะวะ
ไปก่อนเลย
เน้นอยู่
เรียกรถมาเล่นดีกว่า
ไอ้เชี่ยซ่อมไม่ได้ แต่ภาพรถ
สวย
พังยับ
ให้คอมเพสแต่เราต้องจุกต่อ
โอ้สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับ เฮ้ยรถใครอ่ะ
แล้วกูแล้วกู
เจ็ดเค อย่างเท่ แป๊บนึงกลัวรถก่อน
เฮ้ยน้องวิ่งไปไหนครับน้อง
นี่
ไป
วิ่งไปไหนน้องวิ่งไปไหน
ดู รถแก๊งรถซิ่งกันเนี่ย
เออ ไอพวกนั้นมันไม่มันไม่เข้าใจคำว่ารถหรอกรถต้องขับบนถนน
นี่
เออไอพวกโปรใช่ปะ
นี่ไง
มึงลองแว็บมึงลองแว็บ
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ก็ได้เอ้า
อ๋อ
โอ้โห
ไอเกมเปลี่ยนรถ
โคตรเกรียนเลยเกมโอ้
เกม
เปิดไฟเลี้ยวอ่ะเบียร์
เยดโดซูบ้า
ไปเว้ยเราแก๊งรถซิ่ง ปล่อยให้ไอเด็กมันขับรถบิน
ไหนไม่เห็นบินเลย เฮ้ยแรงกันจังอ่ะ
แค่แรงดิ แค่รถซิ่งอ่ะ
ก็รถซิ่งอ่ะ
ทำร้านอู่ตะเภาอ่ะ
อู่ตะเภา
เออ
สตาร์วอร์ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูทำร้านไอ้เนี่ย
สปอยเลอร์ยังเดือด
ช่างเบียร์เจริญยนต์
เดือดจริง
อะไรนะ
จี ที
สปอยเลอร์ไอ้เหี้ยปอโคตรเดือด
เออมันเอาไว้ยกล้อมันยกหน้า
เอ้ยรอด้วยไอ้เฮียทำไมรถไฟแรงเลยวะ
มึงจะเอารถซิ่งมาไหมกูยังให้โอกาสจอดรอ
เบียร์
ไหนจอดรอดิ
เบียร์
ฮะ
เรียกรถแป๊บมันชื่อรถว่าอะไรวะ
อันไหน
<laughs> ถามทุกคนเลยไอ้เหี้ยมึงมาขึ้นกับกูไหมจะได้ขับไปด้วย
ต้องเป็นกู
ฮะ
แล้วมึงหารถเจอแล้วค่อยจอด
เหรอ
เออ
ก็แต่
มาขึ้นกับกูมามึงก็หารถไปด้วย
แป๊บนึงเครื่องกูร้อนว่ะ
พี่เคยสู้กับพระเจ้าไหมครับชอบไปต่อยกันเล่นมันหยุดครับถุย
ไหนอะ <laughs> เออ
ไม่ใช่พระเจ้าน้องหมายถึงโปรเปล่า
อ๋อ
เขาหมายถึงผมเนี่ยแหละ
อ๋อเกมมันเทพ
อืม
ไอ้เกมมันเด็กกะโหลกคนหนึ่งมันไม่ใช่เทพอะไรทั้งสิ้นนะเว่นเวอร์
อ่าได้ดียังไม่เคยเห็นพลังเทพนะเราอ่ะ
รถแรงจัง
ของจริงคันนี้
ยังไงวะของกูของปลอมเหรอหรือว่าไง
เราไป
เออของปลอมไงไม่แรง
ของเรารถกระดาษ
ของรถกระดาษ
อันนี้กูใช้ปลาเป่าอยู่ฟูฟู
เราเราม้วนสักรอบไหมเกม
ฟิบไปดิ
ทศกูดูตูอยู่ทศกูจะแซงทศจะ
เอาแซงไปแซงไปเจโด
เย่โคตรเซียนทำได้ไงวะ
ทำไมวะ
โคตรสี่มาแล้วโคตรสี่ทศในคลิปในคลิป
เมื่อกสิ
<laughs> ลองด้วยลองด้วยอย่า
อย่าบอกจากก่อน
พอลองด้วย
นึกออกแล้วไอ้เหี้ย
เออไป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 
ตื่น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 
ไอ้ปอมึงขับแรงอ่ะ
อ้าวเหรอขอโทษ
มาเพื่อกสิ
ไปพร้อมกันดิ
มาเพื่อกสิ
เอาใหม่ดิ
อ่ะขากลับขากลับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาร้านหน้ากาก
เออใส่หน้ากาก
ต้องเป็นหน้ากากไอ้นี่นะอ่าสัตว์เลย Diamond Heist Diamond Casino Heist ผมมาโคเชลเติมพลังกันทุกเวลาไม่ใช่
ไอ้เหี้ยรถอย่างแรงอ่ะ
เออแรงจริงนะ
แรงจริงไปเนี่ย
รถเบียร์โคตรแรงอ่ะ
เกมตัวลิ่มเลย
เอ้ยจอดรถดีๆกัน
Diamond Casino Heist นะอันไหนก็ได้โหมีแต่หน้ากากอย่างนี้เนี่ยนะ
ฟ้าแลบ
เราด้วยแบบไหนอะ
มึงใส่ทำไมวะเบียร์
ฮะ
ไอ้ไนวิชั่นเนี่ยนะ
อยู่ในคาสิโนอ่ะ Casino Heist อ่ะมันให้ซื้อในหมวดหมู่นั้นที่เป็นหน้ากาก
เหรอ
เออ
เราต้องเข้าคาสิโนวะ
มีร้านหน้ากาก
เราเปลี่ยนใส่สูตรก่อนได้ไหม
ร้านหน้ากากจะใส่สูททำไม
ได้ดิ
ไม่
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
หมายถึงว่า quest อะ
เออ quest คาสิโนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มึงใส่เอง
โอ้ยมึงใส่ใส่ไปเถอะหน้าไอ้เหี้ยเอ้ยก็มันบอกให้ใส่เย็ดแป้กูจะรู้ไหมเนี่ย ข่วยเอ้ย
หน้ากากไหนก็ได้
เออ ที่มาอยู่ในคาสิโนไฮอ่ะ
โอ้ โอ้